พี่น้องเบิ่งไข่นี่ ใหญ่ๆแซ่บๆจอดจวด สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้
น้องหวัดดี
สิพามาเฮ็ดแกงเห็ดระโงกได้เห็ดระโงกพี่น้องเอาแม่ใส่ เครื่องมันก็สิมีแค่นี้แหละพี่น้องเกลือเอ่อ
เกลือ ไข่
ตะไคร้แล้วก็ส้มป่อยเนาะ
ส้มป่อย
เออใส่ส้มป่อยได้พี่น้องนะครับ แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไปนิดนึงพู้นนะพี่น้องเห็ดระโงกโอ้ยอ่อนซ้อนคักแท้เนาะเห็นอยู่ปะโทปะโทพี่น้องหมุนหมุนแม่หมุนให้เพิ่นเบิ่งพู้นนะงามๆเลยสวยๆเลยมาเด้อมาเด้อมากินนำกันครับ
จ้ะ
เครื่องพี่น้องตอนนี้ก็กำลังใส่เครื่องใส่
นั่นล่ะ
เอ่อพริกใส่อิหยังนี่บัดนี้ใส่เห็ดเลยลงไป
เอาใส่บัด
โอ้อันนี้เป็นเห็ดระโงกอันขาว
ขาดจ่อย
มีมาติดมาหน่อยๆนะพี่น้องแล้วก็เห็ดระโงกเหลืองพู้นนะอืม อ่อนซ้อนแกงกินร้อนๆสดๆนะครับไปเก็บมามื้อเช้านี่ล่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเบิ่งแหน่ มีแต่ดอกจุ่มๆเนาะรอบนี้เนาะ
อืม
เอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อพู้นน่ะ อืม แม่ครัวคือเก่า พี่น้องบ่ได้แกงปรุงอิหยังหลายคักดอกนะครับ
ใส่ปลาร้าน้ำปลาใส่เกลือ
ปลาร้าน้ำปลาเกลือแล้วก็ส้มส้มเราใส่ส้มอื่นได้นำบ่นอกจากส้มป่อยอิหยังแทนใบอิหยังอื่นได้บ่
ชูรสแค่นั้น ส้มออบแอบอิหยังบ้านเรา
อันบักขามอิหยังก็ได้แม่นบ่บัก
ได้แต่ว่ามันบ่นัวคือส้ม
บักขามเปียกเนาะคันแม่นผู้บ่มีโอใบบักขามซี้บ่
บ่แหล้ว เออแต่ว่าคน
คือจั่งต้มอึ่งบ่ฮึ
เขาเจ้าบ่ค่อยใส่ดอก
พู้นน่ะพี่น้อง
ใส่ก็ใส่ส้มป่อยกับส้มปอนส้มออบแอบ
อื ม อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้องมาเด้อมากินนำกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ฟดบัวๆได้แม่ตักขึ้นมาเบิ่งนะ มื้อนี่ล่ะเห็ดระโงกเหลืองพอแกงแล้วก็เป็นจั่งซี้คือเก่านะครับพี่น้อง
แกง
อ่าบัดทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเฮ็ดจั่งใด
ใส่อีตู่
ใส่ผักอีตู่ลงไป ว้าว
ลงเลย
แล้วก็ปรุงเลยบ่ นี่ล่ะพี่น้องไปเราไปกินกันแซ่บๆบาดทีนี้ มาครับพี่น้องมาบาดทีนี้หลังจากที่เราแกงเสร็จเรียบร้อยนะครับมาพร้อมกินบัดนี้โอ้ยอยู่ทางหน้านี่ล่ะสดร้อนๆนี่ล่ะพี่น้องแกงเห็ดระโงกเหลืองปานใดนะครับเอามาแกงแล้วมันก็สิแบบว่า สีคือจั่งเห็ดระโงกขาวคือเก่าเพราะว่าน้ำมันสีมันออกเนาะพี่น้องอู้ มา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  อืมอย่าว่าลวกลิ้นเด้อ อืม แซ่บ หอม ยำปุดปุดปุดดี ลูกโดด <coughs> พี่น้องเบิ่งไข่นี่ ใหญ่ๆแซ่บๆจอดจวด อื้อหือ เศร้าหลาย เลยสิลวกลิ้นเลยสิเซาแซ่บ เยี่ยมมาก ปีนี้ โลละสี่ร้อย สดกินเล่นเลยพี่น้อง สุดยอดจริงๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านนอกบ้านนา อยากกินหยังก็ได้กินอาหารป่า ซื้อนำไทบ้านครับบ่ได้ไปหาซื้อตลาดดอก เพิ่นเอามาให้เลย แซ่บแซ่บของแซ่บอยู่กับผู้มัก คนก็สิมักกินหลายคักอยู่บ่ซั้นบ่แพงครับ ผักอีตู่ หอม ผมเห็นวิธีการแกงแต่ละคนนี่แตกต่างกันไปเด้อพี่น้อง บางคนก็ใส่ฮอดยานาง อืม อืม สิแกงเห็ดขมอยู่ ใส่ยานางใส่บอน คือสิแซ่บเนาะพี่น้องหม้องมันที่มันออกหลายๆนี่ผู้ใดอยากได้อั่นจุ่มๆนี่ต้องไปไต่เอาเดะ ไปไต่ไว้ออกไปไต่ก่อนเลยเพราะว่าบ่ซั้นบ่ทันคน แล้วก็ห่าลางเทื่อเช้ามานี่มันสิบานเลยครับอืมแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ใส่หมวกบ่แม่นหยังเดะ บ่แม่นว่ามักเท่มักหยังเดะพี่น้องเนี่ยผมมันกำลังเริ่มแบบว่าขึ้นแล้วครับ กำลังเริ่มขึ้นแหน่ละ บ่ได้อยากใส่เลยร้อน แต่ก็บ่ได้ใส่ตลอดครับ ใส่เฉพาะยามจั่งซี้ล่ะ แล้วก็ยามออกทางนอกอืมแซ่บมาก ของแซ่บลมเย็นสวยๆครับพี่น้องฝนตกคักตกแน่เมื่อคืนอืม สุดยอดอีหลี อิ่มครับบัดนี้ ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้การติดตาม รายการของผม หากว่าผิดพลาดกะต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังให้พี่น้อง กดแชร์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันในกันแล้วกันครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ